วันนี้เราจะได้กินอะไรนะ ตอกติ๊กตอกมาเปหาแนวกินแซ่บๆมาเอา
เออหือให้ข่อยแซ่บก่อนถ้าจอด
อะไรคะ
ว่าแหวนวุ้นกะทิได้บ่คะนั่นของแซ่บตำแม่นกินของหวานก่อนเลยข่อย
ได้ล่ะ
กินหยัง โอ้ก็ไก่
กอไก่
ตั้งร่องเพิ่นสิบ่เห็น
โอ้ ยกอไก่ก้อย ก้อยเนื้อได้บ่ค่ะ ก้อยเนื้อใช่ใช่เบิ่งก่อนกอไก่กอ
ได้เยียน
ได้ค่ะได้
เออก้อยเนื้อ
ก้อย
เอ้า
ว่าหันกะลาบเนื้อบ่ได้มาก้อยอีกติ
เนื้ออืม ก้อยคือ
โอ้ยนอชีวิตข่อยเอ้ยจิได้กินเขาวแรกก็ติดโซกินอะเราเรือค่ะ
มันบ่ทันได้เบิดเนาะ
ค่ะ
ลาดนาค่ะ
ได้ค่ะ
ไปตำตำตำตะลำตำตำครับตำตำละตะลำโฮโฮ
เอ้า
ว่าหันก้อยเอาบัดนี้เจ้าสิกินหยัง
โอ้ยมัน สิลาบ ลาบเป็ดได้บ่จ้า
นั่นโอ
เออ้เดี๋ยวลาบเป็ด
วันนี้ทั้งก้อยทั้งลาบก้อยตายนะคะอุ้ยแน่นอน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 อืมโซโซ
เออ
ค่ะ
ซูชิ
ได้
อ้า
อืม
อู้ซูชิอืมอาหารญี่ปุ่นก็มาบัด
อันนี้
จะว่าฮะ
ฮอนโนคูกอืม
อีหยัง มักอยู่เด้อมักอยู่เด้อมักอยู่เด้ออันฮอดคู่กัน
เอา เอา
ถ้าหมดเวลา
อย่างน้ อ
ถ้าหมดเวลาก่อนก็คือไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลาคิดนะคะ
ค่ะ
โอ้อันนั่นมีบ่จ้า
อะไร
อันฮอดดอกนะแม่
โอ้
เอ้ยฮอดดอกก็ได้ทอดฮอดดอกนั่นน่ะเออ
ย มาสร้างไปได้แค่บัดนี้ มันนั่งกินเฮ็ดจังได
อื้อหือ
กินดีแท้วะเออบ่ไม่ไม่
ค่ะ
บ่ไม่ไม่อันบะหมี่ได้บ่คะบะหมี่เออแม่นมีฮอดทุแนวแท้นอมื้อนี่เหือ
กินยัง
ขอไข่จ้า
ค่ะ
ไข่ต้ม
ได้ค่ะ
เอามันกินง่ายแต่
กินต้มไข่นี่ล่ะ
แล้วมันกินยากอะเด้ออืมยายักษ์
เออ
ค่ะ
เอ่อย่ำร่วมมิตรได้บ่คะนั่นตำ
โอ้ย
ตำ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 ผู้จัดการเฮ็ดสู้กินว้าว
อีหยังฉันเนี่ย โอ้อะเห็นไปจ้า ตัวฝอฝาฝอยทองค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
แม่นไปฮอดฝอยทองและบัด
ของหวานฝอยทอง อืมเหนียวแซ่บข่อยมักของหวาน
โอ้ยหนออืมแม่นหยังอีกเนาะดอเด็ก
ค่ะ
มาจากฝอยทอง โอ้ มาโดนัทได้บ่คะนั่นเห็นบ่มันต้องมาคู่กัน
โดนัท
จะกินฝอยคอยกินโด
อันนี้
ขอพึ่งทำรัง
พอพึ่ง
ค่ะ
ผัดรวมมิตร
ได้ค่ะ
โอ้
ใส่สุยางเลยมักหยังใส่เบิด
ใส่ฮอด แม่มันนี่ใส่ฮอดปลาแดก
เออ ผัดรวมมิตร
พันหยังว่าพี่ปลาแดก โอ้ยเออทอทหาร
ค่ะ
ทอทหารนี่ เอ่อทอทหารนี่มันอย่างน้อหนอนเดี๋ยวนะค่ะทอทหารนี่เอ่อทอดทอดปลาได้บ่คะโอ้
โอ้
โอ้ยนัวเพื่อ
ใช่วะ
กินทอดปลาแล้วเด้อเรียน
ว่าสิกินหยังวะเนี่ย
กินจานที่บันจอจานเอาไปตั้งพุ่น
มวย จอจาน
ค่ะ
จอจานนี่
จอจาน เออ
มีบ่น้อยายเย็นใดบ่น้อย
มันสิบ่มีอยู่ติ
อ่ะจิ้มจุ่มได้บ่จิ้มจุ่มอ้า
โอ้ ย
มีแต่แนวแซ่บๆอืม
ข่อยสิได้บ่เนาะบานนี่มาชาบูจิ้มจุ่มมาก้อยลาบเป็ดมาเบิดมื้อนี่ฮือหม้อมาบานนี่หม้อมา
ว่า
หาให้เจอนะ
อ่า
ถ้าหาไม่เจอแพ้อย่างเดียวนะคะ
มอมานี่อะไรเนาะเดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวให้คิดก่อนเด้อค่ะ เอ่อหม้อมาหม้อมานี่
ลองหาดูค่ะ
หม้อ หม้อมามีมันนี่หม้อมากรรมการขาหม้อมา
ห้าสี่
โอ้ยแมลงทอดได้ไหมโอ้ว
เอ้า
ไปตลาดนัดก็ต้องเรียนกินอยู่ตายยังกินบ่ออกอยู่เอ้า
เอา หามา โอ้ฟอฟัน เฟรนช์ฟรายค่ะ
ค่ะ ปูเอียง
อืม เฟรนช์ฟรายค่ะ เฟรนช์ฟรายอืม
เรียน
เฮ้
ฝรั่งอีกแล้ว
เอาจักเทียดู
เอาเฟรนช์ฟราย
แน่นอนแต่ว่าของข่อย
นอนหนู
อืม โน่หนู
ค่ะ
เอ่อน้ำเต้าหู้ได้บ่คะนั่นอืมอ้ย่าอย่าจื้อว่าแต
น้ำเต้าหู
ข้ออื่นได้
อ้าว
อัน โอ้ปอปลา
ค่ะ
วิ่งกบ
โอ้ยเรียน เรียนเรียนเออกบเอาไปแถวอ้อมจะเป็นยังอือ
ที่ โอ้ยปิ้งปลาก็ได้ ได้เบิดทุแนวปิ้งนั่นน่ะ
ได้เบิดนั่นละกินได้เบิดละข่อยเว้าเรียนซื่อๆอื้อสอเสือ สอเสือ อ่าส้มตำได้บ่คะเออ
ส้มตำ
ของแซ่บมาแล้วเรียนมาหาส้มตำแล้วงามเป็นหยัง
รอจุฬามันบ่มี
เออ
มันบ่มี
เอากินอะไรกินดู
กินอะไรวะจุฬาอย่ามาพาข่อยฟักเว้าเด้อ
ติ๊กตอก
ติ๊กตอกรอจุฬา
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เดี๋ยวคิดก่อนเอารอจุฬาข่อยแต่คิดบ่ออก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน ว้าวจุฬา
อืม
กินว่าได้
พี่ข่อยกับแพ้ตัวแล้วเอ้ยข่อยกับแพ้สันตัว
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาหารชนิดใหม่
มา ข่อยบ่มี ว้าวจุฬามันบ่มีแนวให้กิน
ต้มยำว่าวจุฬา โอ้ยหนัวป้าขอยกินไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้ว
มาเถอะ
ยายแปรมีโอกาสหายเจอนะคะมา
ค่ะ
ไปค่ะมา
เฮ้ยบัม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 โอ้ย
ละมามามา มาละมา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 
คือประมาณแท้เนาะแต่ว่ามือนี่ขั้นมือสิบ่ได้อยุติมาโอ้ยรวยหนึงน่ะนะ
โอ้ มันก็ดีละตัว ได้ร้อยอยู่มันบ่ได้ยี่สิบบาทฮะมา
ไป
มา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 
โอ้ได้
บ่ได้จักบาทบ่เดียวก็บ่อยากว่างอืมฉันอยากให้มา
ก็มาไว้พนมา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 พร้อมแล้วพร้อมตัวรอเลย
มามา มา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  มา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  มาเอ
เยี่ยม
อ
เรียน
บ่ได้จักบาท
รอบหน้าเอาไหมเจะเฮ็ดจังไหนวางหันมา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 
มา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 
ใช้วิธีมามาเฮ็ดจังไหน
มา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 